ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาจะเจอกับผมแล้วนะครับจากช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่งนะครับลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้มาดูพี่เขาปลูกข่าเหลืองกันนะครับ จะเน้นๆที่ต้นต้นขานะครับ ไม่เน้นคนนะครับ เพราะว่าถ่ายหน้าคนไม่ได้นะครับ นี่นะครับวิธีการปลูกของแกนะครับ อยู่ที่ระยะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ดูด้วยสายตานะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็จะมีต้นพันธุ์อยู่นะครับนี่นะครับ นี่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูข่าเหลืองครับ นี่ครับ คัดออกมาหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ข่าเหลืองแท้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูวิธี การปลูกนะครับ จะมี จะมีปูนขาวนะครับ อันนี้ดินไถแล้วนะครับ ก็จะขุดหลุมแค่พอ ลงเง่าของข่าเหลืองนะครับ เพราะดินมันร่วนแล้วนะครับ ก็จะลงรองพื้นด้วย ขี้แกลบแล้วก็ ปูนขาวแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะครับ ระยะนี้ครับตามนี้ประมาณเมตรกว่าๆเมตรยี่สิบนะครับ ได้อยู่ครับ กะดูด้วยสายตานะครับ ประมาณเมตรห้า ร่องนี้ประมาณเมตรห้าสิบได้นะครับ นี่นะครับข่าเหลือง แถวหนึ่งก็จะมีประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เกือบสามสิบหลุมนะครับ ประมาณเกือบสามสิบหลุมนะครับ ต่อแถวนะครับนี่ เนื้อที่ประมาณสักงานหนึ่งได้มั้ง นี่ครับ ไม่เน้นคนครับ เน้นถ่ายครึ่งเดียวนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ตอนนี้รองพื้นนะครับไอ้ลงปูนขาวนะครับ ไล่ ไล่ <laughs> ไล่ปลวกครับ นี่ครับปูนขาว เดี๋ยวรอติดตามตอน ช่วงเขาแตกหน่อใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ แกแกน่าจะปลูกเต็มตรงนี้ พี่พี่จะปลูกเต็มตรงนี้เลยบ่ เนี่ยเดี๋ยวแกก็จะปลูกเต็มประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ นี่ครับวิธีปลูกครับ ขุดหลุมประมาณสัก กว้างสัก สามสิบเซนนะครับเพราะดินมันร่วนแล้วนะครับ ไม่ต้องขุดลึกนะครับ ก็แค่ ลง เง่าของข่าเหลืองครับ แล้วก็ไม่ต้องกบลึกด้วยครับ ตื้นๆนะครับ แค่ขุดตื้นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาปุ๋ยคอกกับแกลบมาลงครับ แล้วก็จะกบแบบตื้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลูกประมาณนี้นะครับ ข่าเหลืองของแท้นะครับ เหลืองนี้รากฝอยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ดูขนาดตัดใบออกนะครับ ใบก็จะใหญ่มากนะครับ ให้ sample ดูสักหลุมหนึ่ง รอลงปุ๋ยก่อนครับอันนี้ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกผสมเกล็ดสดนะครับ นี่ครับ ไม่มีพรีเซนเตอร์ครับถ่ายมีแต่ขานะครับตอนนี้
สนำอย่างน่าติด ทายมีแต่ขาค่ะ
นี่ครับ นี่ครับปลูกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งนะ
ต้องตั้งค่ะ <laughs> จำตั้งเอง
นี่ครับก็จะกบแกก็จะกบตื้นๆนะครับ
เดี๋ยวมาตั้งเอง
ใส่แค่ ถ้าเงาติดกันก็ประมาณสักสองต้นนะครับ ประมาณสองต้นนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมานะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ไม่ไม่ยากครับ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์
รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าคนแล้ว
ครับ ถ้าไม่รอดก็ตายนะครับ <laughs> นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากสับตะไคร้ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปขอกลับคำว่าสวัสดีครับผม